สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปืนที่มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไง จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัวนี้เอาไว้ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่เห็น เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นการอธิบายว่าปืนของผมเนี่ยในกล่องเนี่ยที่มี upper หลายๆอันเนี่ยมันสลับการใช้งานได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันว่า mws เนี่ยมันเป็นยังไง ตัวปืนที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับคือ mtr สิบหก mtr สิบหก เนี่ยเป็นปืนที่เป็น mws ตัวล่าสุดนะครับ ถ้าไม่นับพวกที่กำลังจะเปิดตัวนะ แล้วก็ถ้าไม่นับตัวสีทองด้วย มันจะมี mtr สิบหก ตัวสีทองนะครับ ที่เป็นท่อนอกสีทอง แต่นี้เป็นตัวเก่า พันท้ายเนี่ยไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้เป็นพันท้ายของงานจีน ทีนี้มาดูลึกๆของตัวนี้เนี่ย mws เป็นระบบแก๊สที่เป็นระบบเฉพาะตัวของทาง marui นะครับ ตัว marui เองเนี่ยได้ทำการ develop ตัวนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ใช้ระบบร่วมกับใครเลย กล่องไกไม่เหมือนคนอื่น ชุดลั่นไกทั้งหมดนะครับ เป็นของเขาเอง แล้วก็ระบบโบลต์คือพูดง่ายๆว่าอะไหล่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของตัว marui เอง ใช้กับคนอื่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีว่าเมื่อ marui ออก product ออกมาเนี่ยมันจะต้องมีของแต่งจากยี่ห้อ after market เนี่ยตามออกมาเยอะมากนะครับ ซึ่ง mws ก็เป็นหนึ่งในนั้น ของแต่งตอนนี้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย mws มีความเด่นตรงที่ body ของมันนะครับ เป็นสี cerakote มาเลยจากโรงงาน ซึ่งเป็นการ cerakote จากโรงงานที่ญี่ปุ่นด้วย แน่นอนว่า cerakote เนี่ยปกติเขาเป็นมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่ายังไงงานก็น่าจะดีเหมือนกันหมด แต่ว่าในที่นี้ก็เป็นมาจากโรงงานก็สบายใจได้ว่าไม่ใช่การส่งไปทำ โอ อี เอ็ม cerakote ที่ไหนนะครับ เป็นโรงงานไปเลย mtr สิบหก มีความยาวตามชื่อนะครับ ก็คือ สิบหก นิ้วด้านหน้าแบบนี้ แต่ท่อเดิมๆเนี่ย ถ้าใครซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันยิงแปลกๆนิดนึง อาจจะต้องแนะนำว่าเปลี่ยนท่อใน เพราะว่าท่อในเดิมเนี่ย ให้มาแค่ สองร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ครับ เท่า เอ็ม สี่ เพราะว่า mws เนี่ย เบสเดิมของมันคือ เอ็ม สี่ นะครับ แล้วเขาทำการออกแบบคำนวณระบบแก๊สจากตัวแรกก็คือตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสมดุลและลงตัวที่ท่อ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แต่พอเรามายิงกับท่อนอกที่มีความยาว สิบหก นิ้วแบบนี้ครับ จะมีปัญหาเรื่องลมที่เกิดความแปรปรวน เพราะว่าลมเนี่ยเวลายิงออกจากตัวท่อในครับ ลูกกระสุนมันวิ่งออกมาเนี่ย ลมมันผ่านจากท่อที่มีขนาดคนละขนาดกันกับตัวท่อนอก ท่อในเนี่ยจะมีขนาดหกมิลลิเมตร นิดๆนะครับ ในขณะที่ท่อนอกอ่ะจะมีขนาดที่กว้างกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เวลาที่ แก๊สหรืออากาศมันพุ่งผ่านท่อที่มีขนาดเล็ก ไปท่อที่มีขนาดใหญ่กว่า โดยที่ไม่ได้ผ่านการ ค่อยๆเพิ่มระดับความโตของท่อครับ มันจะทำให้เกิดลมแปรปรวนแน่นอน อันนี้เป็นหลักของฟลูอิดนะครับ แล้วความแปรปรวนนี้มันจะทำให้ลูกกระสุนที่กำลังวิ่งออกไปเนี่ยในช่วงเสี้ยววินาทีครับ มันจะไม่ผ่านอากาศที่มีความนิ่ง มันจะผ่านอากาศที่มีความแปรปรวนค่อนข้างมาก แล้วมันจะทำให้ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าให้พูดเลยคือถ้าเทียบ mws เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กับ mtr สิบหก ถ้าเอาเดิมๆเนี่ย ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ยิงดีกว่าตัวนี้แบบเดิมๆ แต่ตัวเนี้ยผมเปลี่ยนใช้ท่อของออก้า ซึ่งมีความยาว สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร มันจะอยู่ตรงนี้ พอดีปากกระบอกเลย พอเปลี่ยนปุ๊บยิงดีคนละเรื่องเลยเหมือนได้ปืนใหม่ แต่ว่าอันนี้ก็ต้อง แจ้งไว้ก่อนว่าเดิมๆเนี่ยก็ยิงดีมากแล้ว แค่ ด้วยความที่ผมทำปืนแต่งเยอะๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันควรคาดหวังผลการยิงได้มากกว่านี้ แต่พอเราเปลี่ยนท่อก็อาการหายเลยครับสำหรับตัวนี้ แนะนำนะครับว่าใครที่ซื้อก็ หาท่อความยาว สี่ร้อยสิบ มิลมาใส่ซะ ปากท่อฝั่ง hop เนี่ย เป็นแบบสไนหรือเป็นแบบ วี เอส อาร์ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีท่อ วี เอส อาร์ อยากจะให้ช่างในไทยช่วยตัดปลายให้ออก ยี่สิบ มิลก็ลองดูได้ แต่ว่าของผมเนี่ยสั่งตรงรุ่นของออก้ามานะครับ แต่ข้อเสียของออก้าอย่างเดียวเลยคือมี หกจุดศูนย์ห้า ที่ทำสำหรับ mws โอเค เรามาดูกันนะครับว่า ตัวปืน mtr สิบหก มันมีจุดเด่นอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ ปืนตัวนี้จะมีปุ่มปลดแม็ก สองด้าน ปลดโบลต์ก็สองด้าน ฟังไม่ผิดนะครับ ปลดโบลต์ก็เป็นสองฝั่ง ข้อดีของปืนตัวนี้เนี่ยเป็น fully ambidextrous ก็คือเป็นปืนที่สามารถใช้งานได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาอย่างแท้จริง ถ้าเกิดว่าเป็นปืนที่เราแต่งกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปรับโหมดที่เป็นสองทาง มีปลดแม็กสองทาง อันเนี้ยหาง่าย แต่ว่าปลดโบลต์สองทางเนี่ย มันไม่มีคนทำ ยกเว้นใน เอช เค ตัวใหม่นะครับ เป็น ซี หนึ่งหก เอ ห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้ mtr สิบหก เนี่ย ออกระบบ ambidextrous มาเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการจะให้ปืนตัวนี้เป็นปืนแข่งขันนะครับ แล้วทีนี้มันก็ต้องเหมาะกับการใช้งานทั้งสองมือ เพราะบางครั้งเนี่ยเรายิงจากด้านขวา ได้ แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องย้าย stance มายิงจากทางซ้ายนะครับ ซึ่งการที่เรายิงด้วยมือซ้ายหรือคนถนัดซ้ายเนี่ย ไม่สามารถควบคุมปืนได้เนี่ย มันก็ ลำบากนิดนึง แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะสามารถทำได้ทั้ง สองฝั่งของตัวปืน ข้อดีของการปลดโบลต์ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ย เวลากระสุนหมดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือโบลต์มันจะค้างแบบนี้นึกออกไหมครับ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนแม็ก สมมติว่าเราเปลี่ยนแม็กใหม่ ปกติแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้นิ้วโป้งกดตัวปลดโบลต์นี้หรือไม่ก็ตบด้านข้างปืนถ้าเป็นปืนจริงเขาตบกันแต่ว่า บี บี กันก็ถนอมมันหน่อยนะครับแทนที่เราต้องกดอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถใช้นิ้วชี้ในการเกี่ยวฝั่งนี้ได้ แบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้ไวขึ้นนิดนึงแต่ว่าในการแข่งขันโดยทั่วไปแล้วเนี่ย คำว่าไวขึ้นระดับวินาทีเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคะแนนทั้งนั้นนะครับ เวลาถ้าเราเปลี่ยนแม็กเนี่ย แล้ว เราต้องการที่จะปลดโบลต์เนี่ยบางครั้งการเอานิ้วมารอได้เลยเนี่ยมันก็สะดวกกว่าแล้วก็ไวกว่านิดนึง โดยเฉพาะการที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะใช้ความเร็วเป็นพิเศษเนี่ย ถ้าเรา สามารถเลื่อนมือกลับมาด้านหน้าได้โดยที่ เราบริหารโบลต์ได้ด้วยมือที่รออยู่แล้วเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นจริงๆอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ แต่ว่า เอ็ม สี่ ทั่วไปเขาใช้ Bad Lever ก็คือเป็นตัวกระเดื่องที่อ้อมมาจากฝั่งของโกร่งไกแล้วก็มาล็อกไว้กับตัวไม้ปิงปองอันนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม้ปิงปองก็เป็นแบบแต่งตัว bolt catch เนี่ยเป็นแบบแต่งนะครับก็จะมีความใหญ่กว่าปกติ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าระบบของ mws ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราถอดตัว upper ออกไปนะครับสิ่งที่เราจะเห็นคือ ตัวชุดลั่นไกแน่นอนแล้วก็เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งคือกระเดื่องที่ทำให้โบลต์ค้างเป็นตัว bolt catch นะครับซึ่ง bolt catch ของตัว mws มีความพิเศษคือ มันทำจาก เหล็ก หนึ่งชิ้นใหญ่ๆซึ่งจะไม่เหมือนกับระบบอื่นที่เป็นกระเดื่องขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะมี เหล็กชิ้นนี้ที่ มันจะช่วยให้ตัวโบลต์เวลาวิ่งถอยกลับมาแล้ว ลูกหมดเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวจับเอาไว้ซึ่งเขี้ยวเหล็กที่มีความหนาขนาดนี้เนี่ย มันจะช่วยให้มันคงทนแข็งแรง ในเวลายาวนานนะครับเพราะว่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันออกในแนวระนาบเดียวกันกับตัวแผ่นเหล็ก แล้วทีนี้เนี่ยพื้นที่ระยะระหว่างตัวเขี้ยวกับระยะปลายสุดของตัวแผ่นรับเนี่ยมันมีพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องหักหรือเรื่องบิ่นหรือสึกอะไรมันจะไปสึกที่เดียวก็คือสึกบนตัวโบลต์นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ตรงนี้ เป็นกระเดื่องที่เอาไว้ใช้รับตัวขาเตะบริเวณแมกกาซีน ตรงนี้ ไอ้ขาเตะตรงนี้เนี่ยมันจะมาดันตรงนี้ครับ แบบนี้ เมื่อ magazine ลูกหมด มันก็จะดันตัวนี้ขึ้นมา แล้วความไวของไอตัว plate เนี่ย มันขึ้นค่อนข้างทัน ทันกับการที่ bolt จะวิ่งกลับมาแล้วชนพอดี ทำให้ mws มีปัญหาในการค้าง bolt ที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ จะมีปัญหาเดียวเลยคือ buffer ที่ถอยได้ไม่มากพอ การแก้ปัญหาก็คือเราคลายแกนพันท้ายออกเล็กน้อย บางท่านที่เปลี่ยน buffer หรือเปลี่ยนสปริงหรือเปลี่ยน bolt เนี่ย จะเกิดปัญหาว่าเฮ้ยทำไมขึ้นลำแล้วมันไม่ค้างหรือลูกหมดแล้ว bolt ไม่ค้าง มันเป็นเพราะว่าตัว bolt ของคุณเนี่ยมันอาจจะขยับระดับมิลลิเมตรนะครับ เพราะอย่าลืมว่าถ้า bolt มันถอยได้ลึกไม่พอแม้แต่นิดเดียวเนี่ย จังหวะที่เขาออกแบบไว้เนี่ย มันไม่ชนกันเนี่ยทำให้ไอ้กระเดื่องเนี้ยขึ้นมาไม่ได้พอมันขึ้นมาไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่ค้างนึกออกไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถอยแกนพันท้ายออกไปนิดนึง พอเราถอยออกไปนิดนึงแล้วเนี่ย มันจะทำให้มีพื้นที่ที่ทำให้ bolt เนี่ยวิ่งถอยหลังได้มากขึ้น พอมันวิ่งถอยหลังได้มากขึ้น มันก็จะทำให้กระเดื่องเนี้ยสามารถขึ้นมาได้ตามปกติ แล้วมันก็จะค้าง bolt อันนี้ผมเจอมาหลายครั้งแล้ว แก้ปัญหาง่ายๆด้วยอันนี้เลย แต่ว่าถ้ามีกรณีอื่น เราก็อาจจะต้องสำรวจที่ตัว bolt นะครับว่ามีการสึกหรอหรือเปล่า ตัวนี้ชุดลั่นไกของเขาเนี่ยเป็น zet System ก็คือ zet System เป็นระบบเฉพาะตัว ถ้าเราดูตัวรายละเอียดของมันเนี่ยจะเป็น roller ขนาดใหญ่อยู่บน hammer นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวรับการดันของตัว bolt ซึ่งด้วยความที่มันเป็น สี่สิบห้า องศาแบบนี้เนี่ยทำให้เวลา bolt ถอยอะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้แรงน้อยในการผลักให้มันพับลงไป ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นดังๆ หลายๆ ยี่ห้อที่ทำเหมือนปืนจริงอะครับ มันจะเป็น hammer ทรงขาเตะแบบเหมือนปืนจริงเลย สับขึ้นมาอย่างนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันต้องใช้ bolt ในการสับก้านเหล็กที่มีแนวตรงขึ้นไปแบบนี้ แล้ว bolt อ่ะมันเป็นผนังสี่เหลี่ยมเหมือนกัน สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือมันจะมาดันให้ก้านเหล็กเนี้ยพับลงไป แต่ตัวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนระบบการออกแบบใหม่ เขาลดระดับการเหวี่ยงของ hammer ลงเหลือแค่ประมาณเซนติเมตรเดียวเหนือกล่องไกนะครับ ข้อดีของมันคือจุดเคลื่อนไหวค่อนข้างจะน้อย การเหวี่ยงตัวน้อย โมเมนต์น้อย แล้วทีนี้วัสดุที่มันดีดขึ้นมาเนี่ยมันรับภาระน้อยเมื่อผ่านเวลาไปนานๆเนี่ย มันก็จะไม่ถูกกระแทกจนเกิดการแตกร้าวนะครับ เวลาเราขึ้นลำเนี่ยมันกดลงไปมันก็กดลงไปแค่เนี้ยนิดเดียวมันลงไปแค่ประมาณเซนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการถอยหลังลงไปเล็กน้อย เวลาที่เรายิงเนี่ยมันก็จะกลับขึ้นมาแบบนี้ โดยที่มันก็จะไปดันตัวเข็มแทงแก๊สหลังแม็กนะครับ ให้ทำงานตามปกติของมัน แล้ว cycle ของมันก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นลักษณะโดยทั่วไปของปืนแก๊ส แต่ที่ไม่ปกติเนี่ยคือระบบไกที่เป็นแบบเฉพาะตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าใครสงสัยว่ามันจะโอเคไหม มันจะมีอะไรรองรับไหม แน่นอนนะครับ ว่าอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกก็คือปืน marui เนี่ยสุดท้ายแล้ว Third Party ก็คือยี่ห้ออื่นๆของแต่งดังๆเนี่ยทำออกมาเยอะมากนะครับของไกเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ Buffer เดิมๆ ของ mws ทุกทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวเลยเนี่ยจะเป็นพลาสติก ก็จะมี Hard Recoil Kit ทั้งหลายเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเยอะเป็นทองเหลืองนู่นนี่นั่นใส่สปริงที่แข็งขึ้นนะครับ มันจะให้อารมณ์การยิงที่ถีบหนักขึ้น แต่เดิมๆ mws ก็ถีบพอสมควรอยู่แล้ว ข้อเสียเดียวของ mws เท่าที่ผม เคยยิงมาทุกยี่ห้อเลยเนี่ย คือเสียงของโบลที่จะไม่ไพเราะเหมือนกับยี่ห้ออื่น มันจะไม่คม มันจะไม่เหมือนเหล็กกระทบกันชิงชิงชิงมันจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าตัวปลาย nozzle เนี่ยมันเป็น พลาสติก แล้วก็ลักษณะของการกระแทกกลับไปเนี่ย มันมี การรับแรงกระแทกเล็กๆ ด้วยชิ้นส่วนของตัวหัว nozzle นะครับทำให้การสับกลับเข้าไปของตัวโบลเนี่ย มันมีความเงียบกว่ายี่ห้ออื่น ยิ่งถ้าเทียบกับดัง ดับเบิลยู อี ที่ผมมีอย่างเงี้ยครับ ตัว ดับเบิลยู อี เนี่ยเวลาที่สับโบลกลับไปเนี่ย มันเพราะมากนะครับ มันชิงเสียงนี้วิ่งเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น mws เนี่ย เสียงมันจะค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เห็นไหมครับ เสียงมันจะค่อนข้างนุ่มนุ่มๆนิดนึง มันจะไม่แบบว่าชิงเหมือนยี่ห้ออื่น การลั่นไกเนี่ยก็ปกตินะครับ แล้วก็น้ำหนักไกค่อนข้างดี ตัวนี้เป็นไกตรงมาแล้ว เพราะเป็น mtr สิบหก อย่าลืมว่า mtr สิบหก เป็นปืนแต่งเพื่อการแข่งขัน ของ marui เขา ในที่นี้มันก็เลยมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เป็นของแต่งมาเลย เช่นโก่งไกนี่ก็ของเดิม ๆ มันก็เป็นของแต่ง รูใหญ่ขึ้นใส่ถุงมือยิงได้ ตัว grip ก็เป็น grip แบบที่มีความตั้งฉากมากกว่าปกติ อันนี้เนี่ยถ้าเราไปสืบค้นดีๆ เราจะพบว่ามันจะมีการทดสอบร่วมกับทหารอเมริกัน หรือว่าเป็นพวก instructor ของอเมริกานะครับ เขาทำการแต่งปืนจริงด้วยอุปกรณ์ที่เป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การทำ mtr สิบหก เนี่ย เขาทำเหมือนเป๊ะเลย มันก็จะเกิดการวิเคราะห์ว่าการใช้งาน mtr สิบหก ในมุมมองของคนใช้งานปืนจริงเนี่ย มันสะดวก มัน ถูกต้องแค่ไหน ซึ่ง mtr สิบหก เป็นหนึ่งในตัวที่ตัว instructor เขาเนี่ยก็คอยปรับจูน component ต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานจริงมากขึ้น แล้วนี่ก็เป็นผลลัพธ์สุดท้ายของมันนะครับ ยกเว้นพันท้ายนะ จุดแตกต่าง มากๆเลยเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่น คือเกลียวบริเวณ upper ตรงนี้ ที่จะใส่ barrel nut นะครับ เกลียวที่จะใส่ barrel nut เนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นเลย ทำให้เวลาที่เราซื้อรางมาซื้ออะไรอื่นๆมาเนี่ย เราจะต้องแปลงไม่ barrel nut ก็แปลงที่ upper โดยคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดซื้อปืนมาอย่างนี้เนี่ยราคาแพงประมาณหนึ่งแบบนี้ ก็จะนิยมเปลี่ยนที่ barrel nut มากกว่า จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของการที่การผลิต ของ marui เขาเนี่ยครับมันค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควร ซึ่งทำให้การใช้งานอุปกรณ์ส่วนต่างๆที่ มันเป็นของปืนตัวอื่นน่ะ แต่ว่ามันเป็นระบบ mws เหมือนกันเนี่ย มันสามารถใช้งานข้ามกันได้แบบไม่มีปัญหา โดยที่เราไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็น upper เดิมๆของ mtr สิบหก ผมมีตัวยาวขนาดนี้เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากได้หน้าสั้นนิดนึงเผื่อว่าการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ตัวนี้ รางเป็นของจีนนะครับ ตัวโบลผมใช้ complete bolt ของตัว Angry Gun เป็นลาย บี ซี เอ็ม แล้วก็ upper เนี่ยผมซื้อจากญี่ปุ่นเป็น upper บี ซี เอ็ม สามร้อย Blackout ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาเลเซอร์มาแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกโบลให้เป็น บี ซี เอ็ม ด้วยจะได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้า mtr สิบหก เนี่ยมาใส่ upper ที่เป็นของ mws มันจะเป็นยังไง upper เนี่ย mws กับ mtr สิบหก เนี่ยจริงๆแล้วข้างบนนะมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นของล้มมาจากปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะอันเนี้ยแต่ว่ามันสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหานะครับ แบบนี้ เราก็จะได้ เอ็ม สี่ ที่เป็น เอ็ม สี่ แบบ custom ที่มีหน้าค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วตัวนี้มันจะเข้ากับไอตัวพันท้ายนี้พอสมควร นี่เป็นเหตุผลที่ผมเปลี่ยนพันท้ายนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่ลงกล่องเนี่ย ตัวนี้จะเป็น upper หลัก แต่ว่าตัว mtr สิบหก upper เนี้ย จะเป็น upper รองที่ผมใส่แยกไว้ แต่อยู่ในกล่องเดียว ตัวนี้ หน้าตามันก็เลยออกมาค่อนข้างจะออกแนวจู่โจมมากขึ้น สั้นขึ้น ง่ายต่อการถือมากขึ้น ใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ ข้อดีคือมันทำงานได้เลยทันที ของแต่งเนี่ยซื้อตรงรุ่นทุกชิ้นนะครับ โบลต์ตรงรุ่น ชุดปรับ hop ข้างในตรงรุ่น เรือน hop ตรงรุ่น คือมันก็มีของขายเยอะมากอยู่แล้วนะครับ แล้วผมย้ายท่อ สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรจาก mtr สิบหก เนี่ย ข้ามมาไว้ตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้มันพอดี แล้วการยิงมันก็เลยโอเคทั้งสองกระบอกแล้วนะตอนนี้นะครับ ใส่แม็กสั้น หน้าตาเป็นแบบนี้ เวลายิงก็จะมีการสั่นสะเทือนประมาณนี้ อย่าลืมนะครับว่า ปืน marui เนี่ยเดิมๆเขาออกแบบมาให้ใช้กับแก๊สเบา แต่ว่า ระบบ mws เท่าที่ผมทดสอบมา อันนี้คือแก๊สแรงที่สุดของ Dino เป็น Dino ตัว สิบสอง กิโลนะครับ มันอาจจะมีแรงกว่านี้แหละ แต่ว่ามันไม่ควรมาใส่ในนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ใส่มาเต็มๆเลย ยิงได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ แมกกาซีนสำรองหลายๆคนก็ค่อนข้างจะเป็นห่วง แต่ แม็ก mws พูดตรงๆว่าก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละยี่ห้อของแต่งเนี่ยก็อยากจะป้อนมาสำหรับ marui ครับ อันนี้แม็กเดิม mtr สิบหก เป็นแม็กสั้นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะเห็นว่ามันมีรูบอกจำนวนกระสุนนะครับ ถ้าอันนี้จะเป็นแม็กของ Type แปดสิบเก้า ซึ่งแม็กของ Type แปดสิบเก้า mws เนี่ยที่ดีคือมันใช้กันได้เหมือนกัน ความแน่นอ่ะมันอาจจะมากกว่านิดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ค้างโบลและยิงได้ตามปกตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแก๊สแรงเหมือนกันนะครับ ผมใส่แก๊สแรงทุกอันเลยตอนนี้ สุดท้ายอันนี้ P-Max แต่ว่า P-Max อันนี้เป็นของ เอ วัน Arm ซึ่งจริงๆแล้วมัน โอ อี เอ็ม จากยี่ห้ออื่นมาด้วยนะ แต่ว่าพอตีแบรนด์เป็น เอ วัน Arm เนี่ย มันก็พอจะน่าเชื่อถือได้บ้างนิดหน่อย ผมก็เลยลองดู แล้วก็ค้นพบว่ามันใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ P-Max mws ของ เอ วัน Arm นะ ถ้าใครจะซื้อก็หาดีๆ ความเป็น mws เนี่ย ระบบไม่เหมือนใคร Gas Efficiency ค่อนข้างจะดีนะครับ มันใช้แก๊สค่อนข้างประหยัดพอสมควร สามารถยิงหมดแม็กได้สบายอยู่แล้ว ยิงข้ามสองแม็กก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นเป็นข้อดีมากๆเลย แต่ว่าผมไม่กล้าการันตีให้กับแม็กยี่ห้อข้างนอกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแม็ก mws ที่เป็น marui ผลิตเองเนี่ย แช่ช่องฟรีซนานครึ่งชั่วโมงเนี่ย เอากลับมายิงก็ยิงได้ไม่มีปัญหา เย็นเจี๊ยบก็ยิงได้ เพราะว่าถ้าเราดูใน YouTube เนี่ย หลายท่านอาจจะเคยเห็นเป็นฝรั่งเอา Mac mws ไปแช่หิมะนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมายิงทางที่มีหิมะเกาะนั่นแหละ มันก็ยังยิงได้นะครับ หลายคนก็ถามแหละว่าเราจะไปยิงที่หนาวๆที่ไหน เพราะเราอยู่เมืองไทยถูกไหมครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าแมกกาซีนแก๊สเนี่ย มันเย็นลงเรื่อยๆ เวลาถ้าใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหา ประเด็นสำคัญ สิ่งที่ผมรู้สึกได้มากที่สุดคือการใช้แก๊ส ถ้าแก๊สมีคุณภาพดี มันจะให้ความเสถียรในการขยายตัวมากกว่าแก๊สที่ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเราสังเกตแก๊สแรงยี่ห้อนี้เนี่ยมันก็โอเคเลยนะ ถ้าถามผม แต่ว่ามันก็ยังมีจังหวะแบบนี้ มัน drop ค่อนข้างไวครับ ถ้าสังเกตดู ความดังของตัวเสียงที่ลั่นออกไปเนี่ย มันจะค่อยๆเบาลง มันหมายถึงว่าการขยายตัวของแก๊สจาก แท้งตรงนี้เนี่ย มัน ขึ้นไปแล้วเนี่ย แรงดันมันตกไว จะทำให้การยิงเสถียรน้อยลง ซึ่งเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย ถ้าเป็นแก๊สเดิมๆ แก๊สเบาของ marui แท้นะครับ มันจะรักษาแรงดันได้ดีกว่า มันเสถียรเท่ากันทุกนัดมากกว่า แค่ยิงแม็กแรกเนี่ย เราจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างเลย ซึ่งแก๊สตัวของแท้เนี่ยก็อยู่กระป๋องละห้าร้อยกว่าบาท กระป๋องละสองร้อยกว่าบาทที่หน้าตาสีฟ้าๆอ่อนๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ วันหลังเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูกันว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ mws ในสายตาของคนใช้งานแล้วก็คนสะสมแต่ผม ผมไม่ได้เป็นนักแข่งขันอะไรนะครับ ต้องออกตัวก่อน แต่ว่าตัวผมเนี่ยเคยจับมา หลายยี่ห้อแล้ว ก็มาจบที่ตัวนี้ แต่มันก็มีหลายท่านที่ชอบยี่ห้ออื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ จะความชอบก็ต่างกัน ข้อดีของตัวนี้เนี่ย mws มันก็คือการที่เราซื้อของแต่ง หรือชุดอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น after market มาเนี่ยใส่ลงไปแล้วไม่จำเป็นต้องมานั่งโมอะไรกันอีก มันก็จะเป็นเรื่องที่สะดวกกว่านิดนึง ทำให้ ผมมองเรื่องระยะยาวว่าการ maintenance ด้วยตัวเอง ของทั้งผมเองหรือของคนที่สนใจเนี่ย มันจะทำได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าจะต้องหาคนที่เป็นช่างหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เป็นการเรื่องของการทำเกลียวหรือทำอะไรพวกนี้ มันไม่ยากเลยนะครับ ยกใส่ยกใส่ มันก็ทำได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ มันก็สะดวกดี และไม่ต้องห่วงเรื่องของคำว่า ใช้งานไม่ค่อยได้ ยกเว้นของแต่งที่ยี่ห้อไม่ค่อยดี อันนี้อยากจะให้ระวังเอาไว้นะครับ ต้องเลือกให้ดีนิดนึง เพราะว่าอย่าลืมว่าปืนราคาขนาดนี้เนี่ย ใช้ของแต่งให้มันดีนิดนึง มันก็จะช่วย save ทั้งปืน save เวลา แล้วก็ save เงินที่ไม่ต้องซื้ออะไรที่ใช้ไม่ดีนะครับ อันนี้ผมเตือนกันตรงๆเลยนะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน รบกวนกด subscribe ไว้นะครับ ผมจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ หรือว่ามีปืนตัวแปลกๆแบบไหนมาอีกเนี่ย ก็ อยู่ที่อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ